สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดในเรื่องของมะระขี้นกนะครับ หลายคนก็คงเคยทานกันนะครับ ผมก็มาดูมามาแบ่งปันข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับมะระขี้นกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย ช่วยบำบัดและรักษาโรคเบาหวาน สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี ช่วยต่อต้านและป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยยับยั้งเชื้อ เอช ไอ วี หรือเชื้อเอดส์ ช่วยบำรุงระดูในสุภาพสตรี ช่วยรักษาโรคหิด ช่วยแก้อาการคันหรือโรคผิวหนังต่างๆได้ ช่วยต่อต้านไวรัสแบคทีเรีย โปรโตซัว เชื้อมาลาเรีย ช่วยลดความดันโลหิตสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย เห็นไหมครับว่ามะระขี้นกมีประโยชน์มากเลยนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำนะครับให้ทุกคนนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ลองเปิดใจนะครับ แล้วหันมาทานมะระขี้นกดูนะครับ มีโอกาสก็ลองทานดูนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังนะครับ สวัสดีครับ